มันก็ยังมีโทรศัพอนี้มันเป็นเฉพาะมีรายละดสวยเรียนอยู่ดอกในมหามันแปลว่ามย่งมนุษาติเลยแม่อนนานักออกอยู่ตรงนี้กันเรื่งสัตวป็นสิ่งที่ท่านได้ท่านค่ะ

โนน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 นไหมไม่เป <ki> ็นเท้าไม่เป็นเถ้ามนซุกมนเล่ากะมาหนาวเห็นยัง Obrigado.